พฤหัสกับศุกร์แค่นั้นเอง
ไอไอ อ๋อวันแต่วันพฤหัสแหละพี่จะติดวันพุธวันพฤหัสเนี่ยพี่จะติดแต่เข้าสายได้หรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้
ไม่ค่ะขึ้นอยู่กับพี่ยกมือสูงสมมติพี่เข้าไปในนั้นน่ะมี10 คน 10 คนเนี่ยเขาออกเขาก็จะยกมือสูงสอบพี่มันไม่ใช่ไปฟังพี่ต้องสอบมันออกมา
อืม
เช่นวันนี้พี่ไม่ว่างวันศุกร์พี่ไปสอบออกมาแค่นั้นแน่
รู้ พี่ อ่ะ
พี่ไปสอบออกมาไม่ได้ไปสอนไม่ได้ไปฟังอะไรเลยเช่น
ก็คือ
พอปรับโปรไฟล์เขาดูโปรไฟล์พี่อะพี่ก็ส่งรูปโปรไฟล์อันนี้พี่ก็ผ่านแล้วด่านสอบ
อืมอืม
ไม่ใช่ให้ไปนั่งเรียนนะคะต้องไปอยู่ฟังไม่ได้ค่ะ before คุณก็ before เลยออกมาคนแรกก็ออกเลยยกมือสูงเลยค่ะ
อืม
อย่างดีเข้าไปดีก็จะบอกเลยโอ้ถ้าซาวคาวเดี๋ยวฉันออกเลยคนแรก ปรับโปรไฟล์ฉันออกเลยคนแรก คือดีอยากรู้ว่าแต่ละอาจารย์เนี่ยเขามีพื้นฐานอะไรเพราะอะไรดังนั้นเราจะไม่ enroll เราจะ enroll ลูกเราไม่ได้ ว่าเฮ้ยเข้าไปดีเฮ้ยมันโอเคนะเพราะวันนี้ดีก็ไม่ได้เป็นคนหนึ่งที่สอนทีมดีไม่มีใครสอนเลย ดังนั้นวันนี้เราต้องเข้าไปเพื่ออะไรพิชิตโปรโมชั่น โปรโมชั่นเนี่ยเราต้องไปพิชิตค่ะเช่นสติกเกอร์ออกมา4ฐานได้สติกเกอร์ได้เงินละ400พิชิตต่อค่ะพอครบ6ฐานอาจารย์มนย่าให้ค่ายิง ad ครึ่งหนึ่ง นี่เขาเรียกว่าพิชิตโปรโมชั่นดังนั้นทุกคนต้องทำออกมาให้เร็ว ไม่ใช่ดองอยู่อย่างนั้นคนนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนหนึ่งที่มี skill ต้องให้เร็วออกมาเลยค่ะ เนาะอันนี้ต้องเข้าใจแนวใหม่เพราะว่าไม่ใช่ไปดองนะคะเราไม่ได้ผ่านไปเยอะๆเช่นพี่อาจจะไม่ผ่านปฐมนิเทศสมมติว่าพี่เข้าสายวันนี้พี่ก็ต้องอยู่ในปฐมนิเทศจนกว่าพี่จะเข้าใจแล้วพี่ถึงจะได้ออก เพราะกฎในห้องปฐมนิเทศเขามีเช่นวันนี้ห้ามสายตรงเวลา
อ๋อ
เพราะเขาปฐมนิเทศตรงเวลาเช่นถ้าวันนี้พี่สายไปว่าวันนี้พี่ก็ไม่ได้ออกจากห้องนี้ไปว่าวันศุกร์พี่เข้ามาใหม่พี่ก็ได้ปฐมนิเทศใหม่ แต่ดีเนี่ยอาจจะไปฐาน1แล้ว หรือฐาน3แล้ว ไม่ได้รอกันนะคะวันนี้ใคร skill ตรงไหนได้แล้วออกเลยค่ะเพราะอะไรหนึ่งเราจะได้รู้ skill เราด้วย เฮ้ย โหฉันผ่านไอ้13คัมภีร์นี่โอเคเลยฉันผ่านแล้ว5ฉันผ่านแล้ว6ไม่งั้นเราจะบอกคนอื่นไม่ได้เหมือนดีอ่ะถ้าดีไม่ enroll ดีก็ไม่รู้ดีไปนั่งดูเฮ้ย แค่โปรโมชั่นเล็กๆเรายังไม่พิชิตกันเลยอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คือ ไม่รู้จะตอบว่าอะไรแม่ เนี่ยเข้าไปแล้วมันไม่มีใครเลยนี่งงมากเนี่ยตามไปทีละสายแล้วเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราสื่อสารไม่ตรงหรือว่าเรา เขางงอะไรหรือว่าเขายังไงเนี่ย อันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าอย่างอ่ะคุณเอด้ามาแล้วอ่ะพี่คุณนัทมาแล้ว ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ ไปสื่อสารลงทีมใหม่ค่ะ มันคือการพิชิตโปรโมชั่นเล็กๆ แล้วฝึก skill เรา ดังนั้นแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ back office ส่งให้อาจารย์มนย่าเลย อันนี้วันนี้อาจารย์ใจดีก็ไปเป็นนักเรียนนะ ไม่ใช่ไปสอนนะ วันนี้เขาไม่ให้ทีมเราเลย เพราะว่าอะไร ทีมเราทำโมเดลอย่างนี้แล้วมันดี มันเกิดผู้นำ แต่วันนี้ เราไม่ได้มี 13 ฐาน ดังนั้นเราให้ทุกคนไปพิชิตอะไร พิชิตโปรโมชั่น 4 ฐานแรกออกมาคุณได้แล้ว 400 จากอาจารย์ใจดี 10 คนแรกเลย แล้วก็ได้สติ๊กเกอร์ไลน์กับอาจารย์มนย่าด้วย เนี่ยไปพิชิตมาอย่างเงี้ย แล้วพอฐานต่อไปคุณก็ได้เนี่ยฐานละ100ละ100ครบ6ฐานเดี๋ยวอาจารย์มนย่าจ่ายค่ายิง ad ให้ 50% เนี่ยค่ะ มันจะเริ่มมีคนมาให้เราพัฒนาก็อย่างนี้ เนาะ ก็เลยฝากลงทีมวันนี้ถ้าวันนี้เรามีคนเดียวเนี่ย เราต้องฝึกตัวเองเก่งค่ะ เพราะวันที่คุณมีทีมคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยฉันสอนเขาได้ แล้วใช้โมเดลกลางค่ะ
คุณใจดีครับ
คือวันนี้ครับ ว่าไงครับ
อ๋อวันนี้ผมติดอยู่จะเรียนจะสอบ ฐานห้าครับยิง ad เพราะผมจมอยู่ในนั้นคือไม่ผ่านตรงเอกสไลด์ไม่ผ่านก็เลยรีบทำสไลด์ให้เสร็จแล้ววันนี้นัดกับโค้ชแอนนาว่าจะทำ
อ๋อ ค่ะ ไม่เป็นไร
เข้าเรียน
แต่วันนี้ วันนี้ไม่ให้ค่ะ การที่เราจะเข้าไปฐานหนึ่งเนาะ เราต้องแคปจอ เข้าไปก่อนค่ะ อย่างเมื่อกี้ที่คุยกับพี่อลิสเนาะ เข้าไปก่อนค่ะ มันไม่ได้แบบเข้าปุ๊บออกปั๊บนะ ถ้าวันนี้คุณนัทเข้าไปห้องอาจารย์มนย่าแล้ว แล้วคุณนัทวันพฤหัสไม่ได้เข้าเนาะ เพราะว่าติดสอบห้องยิงแอด คำถามนะคะ คุณเข้าไปอยู่แล้ววันศุกร์เขาปฐมนิเทศอีก คุณก็สามารถผ่านวันศุกร์ แต่วันนี้ คุณไม่ได้เข้า คุณจะไม่ได้เข้ากันแล้วนะ เขาจะไม่ได้รับเพิ่มนะคะ เพราะว่าถ้ามันไป ปากขวดอ่ะ คุณจะไม่ได้มีสิทธิ์ออกมา เพราะกว่าจนกว่าของมันจะไหลอ่ะ คนมันจะไหล เพราะห้องไลน์มันไม่สามารถรับได้ รับมากสุดได้แค่ประมาณ 200-300 คนเอง ดังนั้นมันเหมือนกันค่ะ วันนี้เราติดอะไรแต่เราได้เข้าไปอ่ะ สมมุติว่าคุณใจดีเข้าไปแล้ว เนี่ยตอนนี้เข้าไปแล้ว สมมติว่าเนี่ยติดประชุมก็ไม่ได้เข้า แต่อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ฟัง อาจารย์มนยาก็เห็น เพราะปฐมนิเทศคือการฟัง ฟังเพื่ออะไรถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งเป็นผู้นำเราก็ฟังแล้วอ๋อเวลาแม่งปฐมนิเทศเขาพูดแบบนี้เว้ย เฮ้ยพูดดี เราจะได้ enroll เวลาคนไปฟังอุ้ยอาจารย์มนย่าพูดดีเฮ้ยถ้าเรามีคนใหม่ฟังอาจารย์มนย่านี่สงสัยจะ get เลยเฮ้ยสงสัยจะชอบเลย เนี่ยค่ะเอาเขาเข้าก่อนอื่นต้องเอาตัวเราก่อน แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้เข้ามันกลายเป็นว่าเราก็เสียสิทธิ์เสียพื้นที่การเข้าอ่ะ เพราะว่ามันได้ไปเช็คชื่อเรา มันไม่ใช่แบบไปนั่งเรียนนะคะคือการ test เลยค่ะนี่ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์มนยาจะ test อะไรแต่นี่ก็ไปลื้อไปนั่งเรียนเหมือนกัน ไปนั่งดูเลยอาจารย์มนยาปฐมนิเทศอะไร แล้วก็ฝึกตัวเองออกมาเลยค่ะยกมือสูงค่ะจะไปถ้าจำได้ว่าเอาคุณใจดีไปฐานหนึ่งได้ละฐานหนึ่งนี้ก็ออกคือออกด้วยความรวดเร็วดีอาจจะออกแค่15 นาทีออกก็ได้ เพราะว่าไม่ได้ติ๊กใน1 ชั่วโมงเนี้ยดีอาจจะออกเร็วไปถึงฐาน4เลยก็ได้ ไปถึงฐาน5อาจารย์เกตเลยก็ได้ วันนี้ดีจะได้5ฐานเลยยังได้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าออกเร็วมากอ่ะถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งยกมือสูงอ่ะอ๋อ ดร.น้อยโอเคอันนี้ดีส่งกันบ้านแล้วค่ะดีจบแล้วนะคะโอเค90วันอันตราย8 step สู่ความสำเร็จวันนี้ดีจบแล้วนะคะอ่ะดร.น้อยบอกผ่าน แล้วก็ไปปรับโปรไฟล์กับโค้ชยาย่าโค้ชยาย่าก็บอกอ๋อพี่ใจดีไปเลยค่ะ โอเคไลฟ์พี่ใจดีโอเคแบบนู่นนี่นั่น Facebook โอเคอ่ะผ่าน เนี่ย วันนี้หนูอาจจะได้5ฐานออกมาเลยก็ได้ มันคือการฝึก skill ตัวเราเนาะ ก็เลยว่ามาคุยทีละทีมดีกว่ารู้สึกว่ารวมแล้วเขาเข้าใจยังไงดีไม่แน่ใจไง แล้วก็อยากให้เข้าอ่ะอย่างน้อยๆก็ส่งไอ้ปกโปรไฟล์เนี่ยเข้าไปก่อนให้มันรู้ว่าอย่างน้อยเราก็ฟัง เรายังไม่ได้ออกจากฐานนะเราก็ยังได้ฟัง แต่เดี๋ยวถ้าห้องมันเต็มเราจะเสียพื้นที่ อันนี้เราจะแบบแท็กไปมันยังไม่มีใครออกเราก็เข้าไม่ได้ ก็เลยอันนี้ชี้แจงให้ฟังเนาะเข้าได้เลยค่ะคุณนัทแคปจอ back office แล้วก็แท็กไลน์อาจารย์มนย่าเลยค่ะ ถ้าเขาไม่เพราะว่าเห็นพี่อลิสบอกว่า ส่งไปแล้วอาจารย์มนย่า ลงชื่อมาที่ครูใจดีก็ได้ไอ้แท็กหน้า back office นั่นอะมาเดี๋ยวจะบอกให้อาจารย์มนย่าอนุมัติเอง
ครับผมเดี๋ยวส่งให้อาจารย์
เพราะตอนนี้มันเยอะแล้วมันมีคนเข้าเยอะแล้ว แล้วไปดูเนี่ยโอ้โหทีมอื่นเยอะมากแล้วทีมเราไปไหนวะเนี่ย เลยงงมากเลยเนี่ยคุณจงดีเข้าไปแล้วเห็นอยู่
ก็อาจารย์บอกว่าโทษนะครับก็อาจารย์นายบอกว่าเราโฟกัสฐาน5ของเราก่อนเพราะเราทำเป็นแล้วเราจะได้
เพราะว่าจะขี่ ครับ
เอาไปสอบแปลเงินที่13ฐานนั้นได้ แปลว่าตอนนี้มันชนกันไงคือเป็นพฤหัสศุกร์ ของทีม MJ เราเป็นอังคารพฤหัสไงครับมันก็ต้องเปลี่ยนโปรแกรมว่าเราต้องย้ายวันอื่นที่เราสอบกันแล้วเราค่อย
คืออันเนี้ยเข้าใจ ก็เปลี่ยนไปแล้วก็วันนั้นแจ้งไปแล้วว่าเปลี่ยนเป็นจันทร์อังคาร แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นจันทร์อังคารแต่คุณแอนเนี่ยเขาอยากจะให้สอบอยู่
อ๋อ เพราะยังติดในห้องกันเยอะไงครับ
อันเนี้ย ตอนนี้ก็จะให้สอบอยู่แต่พี่จะเปลี่ยนเป็นจันทร์อังคารเพราะจันทร์มันไม่มีอะไร
ครับ
ก็จะเปลี่ยนเข้าฐานเป็นจันทร์อังคารแต่วันเนี้ย
ใช่ไม่ได้เรียนอะไร
ยังไม่ สอบก็สอบไปค่ะอันไหนที่เป็นหน้าที่ที่จะต้องสอบก็สอบไปแต่
ครับ
วันนี้ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในฐานแรกเพื่อจะผ่านไปฐานต่อไป
ครับ
มันไม่ใช่วันนี้นะวันนี้เข้าไปคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนหนึ่งที่ผ่านจากฐานหนึ่ง แต่ว่าพรุ่งนี้วันศุกร์คุณอาจพี่นัทอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ผ่านวันศุกร์เพราะวันศุกร์เขาก็ปฐมนิเทศเหมือนกัน
ครับ
พอปฐมนิเทศเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่เนี่ยเดินออกจากห้องไปทีละห้อง แบบนี้ ดังนั้นเราต้องอย่าเสียสิทธิ์พื้นที่ที่เขาให้มันเป็นจำนวนจำกัด
ครับ
มันไม่สามารถรับได้ทีเป็นหลายๆพันคน แล้ววันนี้ที่เข้าไปดีเห็นอุ้ยทำไมทีมเราไม่มาเลย แค่นั้นเองโอเคเคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะ
เคลียร์ครับ
อ่ะเคลียร์อ่ะ คนอื่นเคลียร์ไหมคะ โอ้นี่ไล่โทรทีละทีมเลยงงมาก
เดี๋ยว
<laughs> ยังนั่งคิดไว้เราสื่อสารไงวะเนี่ย
เดี๋ยวผมส่งมาที่ห้อง G1 นี้แล้วก็ส่งแท็กไปที่ ห้องอาจารย์มนยาก็คือตรงที่ Line Official ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะไลน์ของอาจารย์มนย่าเลยใช่ไหม พี่
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวนะไลน์ของอาจารย์มนย่าเลยค่ะเพราะว่าดีก็ เข้า MJ ดีก็บอกว่าให้แท็กไลน์อาจารย์มนย่าเลยแต่ว่าถ้าอาจารย์มนย่าไม่รับ ยังไม่รับให้ส่งมาหาดีเดี๋ยวดีจะได้รู้ว่าอ๋อชื่อนี้อาจารย์มนย่ายังไม่ได้รับ จะตามให้เนาะ เนี่ยที่ดีเห็นอยู่เนี่ยมีคุณจินจูเนี่ยเข้าหนึ่งโค้ชเอกเนี่ย คุณจงดี เนี่ยมีแค่นี้จริงๆหนูก็งงมากเลยว่าเฮ้ยน้อยไปเปล่า เนี่ยแล้วก็บอกว่าพี่ใจดีเชิญไม่ได้นะคะให้ดูโปรไฟล์ของอาจารย์มัญญาแล้วก็แท็กไปเลย เดี๋ยวพออาจารย์บรรยายเขาจะเปลี่ยนเองข้างหลังอะสมมติว่าเป็นครูนัททับอใจดีอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าทีมดี เขาเดี๋ยวเขาจะส่งรายชื่ออะคืนกลับมาว่า ทีมคนใจดีอะเข้ามาทั้งหมด10คนออกไปกี่คน อย่างเงี้ยค่ะ ออกจากฐาน1ไปกี่คนออกจากฐาน2ไปกี่คนเขาจะแจ้งมาเป็นแบบนี้ ถ้าโมเดลอย่างนี้มันดีมันก็คือการส่งต่อที่ดีแค่นั้นเอง เวลาเรามีคนอ่ะส่วนกลางที่เขาทำเนี่ยเพราะว่าให้เราอ่ะแบ่งเบาภาระเราแบ่งเบาเวลาเราบางคนมีงาน มีอาชีพมีงานประจำ แล้วบางคนก็เพิ่งมาก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาเวลาอะไรไปสอนทีมทั้งหมดนะคะเราก็แบ่งเบากันไปแบบนี้โดยที่หนึ่งได้ฝึกคนสอนด้วยวันหนึ่งเราอาจจะเป็นคนหนึ่งผ่าน13ฐานแล้วเราอาจจะเป็นคนหนึ่งมาเป็นอาจารย์ ฟังนักเรียน เพราะคุณเชื่อเหอะเมื่อกี้พี่สุนียังบอกว่าพี่สุนีไม่อยากจะไป อะไรนะเมื่อกี้ พอดีว่าเชิญพี่สุนีเนาะให้ไปแบ่งปันในเรื่องของการขายปลีกแกขายปลีกเก่ง แกก็บอกว่าเอาเคล็ดลับไปบอกคนอื่นหมดก็ เขาก็ เอาของเราไปทำหมดก็ถึงบอกไง วันนี้มันคือ mindset การคิดบวกเนาะ วันที่คุณยังไม่มีทีมคุณคิดได้ค่ะแต่วันที่คุณมีทีมอะเมื่อไหร่ที่คุณทีมคุณเก่งคุณจะโต แต่ถ้าวันนี้เป็นทีมที่แบบเรากักกักเราไม่บอกหรอกเรากลัวเขาทำได้เรากลัวเขาเก่งกว่าอย่างเงี้ย มันคือการทำให้ เราไม่แบ่งปันใครอะความรู้เราอะมันไม่ได้ถูกการแบ่งปัน เนาะถ้าวันที่คุณมีทีมคุณจะดูไม่ทันแต่ถ้าวันนี้ทีมคุณเก่งอะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนั่นแหละคือความภาคภูมิใจคนเราไม่ต้องเก่งทุกอย่าง ไม่ต้องเก่งทุกอย่างแต่ว่าเราสามารถมีทีมที่เก่งได้ไง วันนี้เขาไม่แปลกหรอกว่าเขาไม่มีทีมเขาไม่แปลกที่เขาจะคิดแบบนี้ แต่วันที่เรามีทีมแล้วเราเป็นคนหนึ่งเนี่ยเหมือนฐานก็เหมือนกันค่ะเราออกมาแล้วเรารู้สึกว่า ดีเคยเล่าเราว่า1 ปีดีเรียนแบบ ไม่มี ใครตามดีมาเลยแต่วันที่ดีมีคุณสาวดีรู้สึกว่าดีเก่งเพราะดีสอนเขาได้หมดเลย อันนี้แหละคือความภาคภูมิใจว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนแล้วแบบมันรู้เรื่องนะมันถ่ายทอดได้นะ เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่ถ่ายทอดได้ เนาะเนี่ยพี่สุนีเขาก็เนี่ยรับปากแล้ว อันนี้แหละเขาเรียกว่า mindset เขาพี่เขาน่ารักมากเขาขายของเก่งมากด้วยสุขภาพด้วยอะไรด้วย เนี่ยค่ะคือเราอย่าคิดว่าเราไปสอนเราไปแบ่งปันเราไปแชร์ประสบการณ์ เราเป็นคนให้เขาจะรับไม่รับเขาจะขายได้ไม่ได้เราไม่ได้สนใจ เราบอกแล้วนะแต่ถ้าคุณไม่เอาไม่ปรับไม่เอาไปใช้อันนั้นคือเรื่องของเขา นะคะ ก็อันนี้ฝากไว้เนาะก็อยากให้ทุกคนลองแคปจอ back office นะคะแล้วก็ทักอาจารย์บุญญาไปเนาะ เราลองเข้าไปอะค่ะอย่างน้อยๆเราก็ได้เข้าหนึ่งฐานเข้าไปดูเข้าไปฟัง ว่าอาจารย์บุญญาปฐมนิเทศยังไงพอกลับมา enroll ทีมได้ค่ะเฮ้ยเข้าเหอะเอ้ยวันที่เรามีคนใหม่เราไม่เหนื่อย เราอยู่ดีๆเราจะไปยกหูอาจารย์บุญญา คุยให้กับเคสนี้หนูหน่อยมันยากแต่เราพาคนของเราเข้าไปฟังดีว่ามันง่าย โอเคลองดูนะคะใครมีคำถามไหมคะ มีไหม ห้องไหนเขาพิมพ์มาบอกปะ <laughs> เดี๋ยวหาห้องก่อนมีไหมคะใครมีคำถามไหม
เออครูใจดีอันนี้ต้องเป็นอาจารย์แยกอนุมัติอย่างเดียวใช่ไหมคะถึงเข้าห้องได้
อะไรนะจ๊ะ
อันนี้ต้องรออาจารย์มัญญาเชิญถึงจะเข้าห้องได้ใช่ไหม
ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราให้ค่ะเพราะว่าดีเชิญให้ไม่ได้เนาะแต่วันนี้ดีเข้าไปดูวันนี้ดีก็ โทรไปบอกเดี๋ยวทุกคนใครทีมใครยังไม่ได้เข้าอ่ะ ให้เอาหน้า back office แท็กให้ดีดูด้วยหรือแท็กในห้อง MJ ก็ได้ทำเป็นต้นแบบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวดีจะให้น้องล้อที่เป็นเลขาของอาจารย์บุญญาเนี่ยเดี๋ยวเชิญให้ถ้าอาจารย์บุญญาไม่เชิญเนาะ เดี๋ยวจะเชิญเดี๋ยวจะได้แท็กน้องล้อไปอีกทีนึง นะคะเพื่อที่จะได้แบบทุกคนได้เข้า เนาะอยากให้เป็น10คนแรกที่ออกมาได้โปรโมชั่นด้วย
โอเค
เนาะเอาเป็นตัวอย่างเรา skill มาแล้วอย่างที่เอด้าเนี่ยมาแล้ว skill มาดีบอกผ่านฉลุยเลยพอเราปรับโปรไฟล์มาแล้วเราผ่านปฐมนิเทศดียังบอกเลยดีอยากได้ speaker บ้างดีก็บอกว่าต้องแจกดีด้วยนะ <laughs> สี่ฐานเลยทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเนี่ยออกมาแบบไหน ก็เลยเป็นคนหนึ่งที่ขออนุญาตเข้ามาเป็นนักเรียนด้วยเขาโอเคเขาให้ เราก็รู้สึกว่าถ้าเขาให้นี่เรา <laughs> ก็รับนี่เข้าเป็นคนแรกเลย นะคะก็เลยเชิญชวนแล้วกันว่าให้ทุกคนเข้าไปหนึ่ง พิชิตโปรโมชั่นเล็กๆอย่างเงี้ยลองดูค่ะว่าเป็นคนหนึ่งที่พิชิตโปรโมชั่นเล็กๆต่อไปเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราต้องทำ เพราะว่าถ้าโมเดลนี้มันสำเร็จมันทำให้วันนี้เราเหลืออย่างเดียวเลยคือภาคค้นหาคนมาใส่ในระบบดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไม่เหนื่อยเราจะต้องไม่เคว้งแล้วเอ๊ะเราจะไปสอนอะไรเขาก่อน1 2 3 4ไม่ต้องเลยค่ะจับเขามาเลยค่ะแล้วก็บอกเขาว่าโอเควัตถุประสงค์เขาอะไรเป้าหมายเขาชัดเจนไหม ถ้าวันนี้เป้าหมายคุณชัดเจนสิ่งที่คุณต้องทำคือความรู้ที่คุณต้องมีแล้วอยู่ติดระบบค่ะ คุณจะมาเป็นดิสเป็นซุปที่ไม่ได้สนใจแต่วันนี้คุณต้องเข้าใจคำว่าถ้าวันนี้เราติดระบบแล้วอะไรล่ะที่มันไม่ทำให้เราโตแปลว่าหนึ่งเรายังไม่ได้ค้นหา แล้วเราค้นหาจากอะไร สมมติเราเรียนมาหมดแล้วเนี่ย13ฐานเราผ่านตอนนี้ต้องกลับมามองค่ะว่าเฮ้ยตัวเราขาดอะไรมันถึงไม่โต มันถึงยังไม่มีใครตามเรามา อันเนี้ยมันสิ่งเดี๋ยวเราต้องมาคุยกัน แต่อันเนี้ยอยากเชิญชวนให้แบบไปฝึกลองไปฝึกลองไป test ดูค่ะเพราะอันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่อยาก test เหมือนกันว่าเอ้ยไอ้ที่เรียนมา13นี่มันจะออกมาแบบง่ายหรือยากเพราะว่าครูแต่ละคนแต่ละฐานอ่ะ ก็คือ มาตรฐานอาจจะไม่ได้เหมือนเราเนาะบางทีครูใจดีอาจจะพูดไปแล้วเอ้ยเขาคิดว่าไอ้มาตรฐานอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ผ่านก็ได้เราก็อยากรู้ว่ามาตรฐานจริงๆของเขาเป็นแบบนี้ เนาะอันนี้ก็เชิญชวนมันก็เป็นเรื่องแบบท้าทายดี อันนี้สำหรับตัวเองนะก็รู้สึกว่ามันท้าทายดี <laughs> ลองดูค่ะ ใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยคำถาม ฮัลโหลได้ยินกันอยู่ไหม พอดีเดี๋ยวมาเอาคอลลาเจน ใครอยากแลกวิตซีไหมคะคืนนี้ อ่ะได้ยินกันอยู่ไหม โอเคถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยว ใช่ค่ะ add ไลน์อาจารย์บัญญา โอเค อันนี้ add กันแล้วใช่ไหมคะ โอเคของพี่อลิส add แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวไปทักอาจารย์บัญญาแต่เนี่ยตัวอย่างของพี่อลิสโอเคเลยค่ะ ส่งคอลลาเจนก่อน เนี่ย
งั้นรูป
จด
ที่ผมส่งเดี๋ยวผมแท็กไปที่ห้อง
จด
MJ ด้วยใช่ไหมครับรูป Back Office เรา
ใช่ค่ะเชิญชวนใช่
อ๋อเดี๋ยวผมส่งครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่อาจารย์มนย่าไม่ได้อยู่ในห้อง MJ นะครับครูใจดี
เนาะ เราจะได้นี่ด้วย อยู่ค่ะอยู่
อยู่แล้วครับ
แต่ว่าให้ทักส่วนตัว
ครับครับแต่ส่งไลน์ส่วนตัวส่ง
ให้ทักส่วนตัว
ส่วนตัวไปแล้วทั้งสองไลน์อาจารย์ครับ
เอาอันล่างก่อน โอเคดีมาก ผมเอาลังล่างขึ้นรถเลยค่ะที่จะส่ง ได้ค่ะตามนั้นเลยโอเคทำต้นแบบให้หน่อย ถ้าหลอดไปส่งใครพี่ผม โอเคมาถ้าแบบ ได้ค่ะโอเคขอบคุณทุกคนมากค่ะออกจากห้องได้เลยเดี๋ยวจะไปห้องถัดไปมีคำถามไหมคะ
ไม่มีครับผมขอบคุณครับ
ฝากสื่อสารลงทีมด้วยนะฝากสื่อสารลงทีมด้วย
ครับ
ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้เนี่ยเนาะ ค่ะรบกวนแล้วก็ถ้าใคร ไม่แน่ใจอะไรก็ทักส่วนตัวมาเลยโอเคขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะออกจากห้องได้เลยค่ะค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ